วิชาการศึกษานะครับ การแบ่งวัยในระยะพัฒนาการ แบ่งตามอายุได้ แปด ช่วงดังนี้ ช่วงที่ หนึ่ง ระยะก่อนคลอด ก็คือเริ่มปฏิสนธิไปจนถึงคลอด ช่วงที่ สอง คือระยะหลังคลอด ก็ประกอบไปด้วย ระยะที่ หนึ่ง แรกเกิด คือทารก ตั้งแต่คลอดจนถึง สอง ขวบ ระยะที่ สอง คือเด็กตอนต้น คือ สอง ขวบถึง หก ขวบ ระยะที่ สาม คือเด็กตอนกลาง ถ้าเป็นผู้ชาย เจ็ด ปีถึง สิบสอง ปี ถ้าเป็นผู้หญิง หก ปีถึง สิบ ปี ระยะที่ สี่ ย่างเข้าสู่วัยรุ่น ถ้าเป็นผู้ชาย สิบสาม ปีถึง สิบห้า ปี ถ้าเป็นผู้หญิง สิบสอง ถึง สิบสาม ปี ระยะที่ ห้า วัยรุ่น ตอนต้น สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ปี ตอนปลาย สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ปี ระยะที่ หก วัยผู้ใหญ่ตอนต้น สิบแปด ถึง สี่สิบ ปี ระยะที่ เจ็ด วัยผู้ใหญ่ตอนกลาง สี่สิบ ถึง หกสิบ ปี และระยะที่ แปด วัยชรา มากกว่า หกสิบ ปีนะครับ